มาแล้วนี่ครับนี่คือตัวที่ผมแบบโอ้โหกรี๊ดลั่นนะเพราะมันเป็นตัว secret นะ <laughs> แล้วนี่ก็คือนักรบคนที่หกครับนั่นก็คือ Spider Kumonos นั่นเองนะครับไหน <laughs> นี่หน้าตาเป็นแบบแมงมุมเลยอะ โอ้โหอารมณ์คล้ายๆสไปเดอร์แมนนะ <laughs> แล้วก็มันเป็นสีดำขาวแล้วสีทองนะเนี่ยโอ้โหสวยเลยนะเนี่ยทองมันก็แบบออกมาแวววับเลยอ่ะเนี่ยสะท้อนแสงไฟนะปิ้งปุ้งปิ้งปิ้งโอ้โหสวยครับแล้วนี่คือด้านหลังครับด้านหลังก็จะมีกระโปรงหลังนะเนี่ยประมาณนี้ครับไอตัวนี้จะไม่เหมือนชาวบ้านครับตรงตรงที่มีกระโปรงหลังเนี่ยคอก็สามารถเนี่ยยกขึ้นได้ขนาดนี้ครับลงก็ได้ครับนี่ปกติเลยนะเนี่ยจะเอียงยังไงก็ได้นะอิสระเลยนะสามารถที่จะยกได้ขนาดนี้เลยนะนี่เนี่ยผมโคตรโคตรชอบเลยกับรุ่นนี้นะครับเนี่ยเนี่ยหมุนหมุนได้รอบเลยนะสามารถที่จะยืดขึ้นมาได้อีกนะเนี่ยฮะมันจะมีข้อยืดขึ้นมานะเพื่อจะบิด นี่เอาแขนหักมาข้างหน้าได้นะแล้วก็ไปข้างหลังได้เนี่ยตรงนี้ก็หมุนได้นะเช่นกันนะนี่หมุนได้อิสระเหมือนกันนะแล้วก็มี double joint นะครับนี่ข้อดีของ double joint ครับสามารถหักแขนได้ขนาดนี้เลย นี่ข้อมือก็ ขึ้นลงยกขึ้นได้นะเป็น ball joint นะหมุนได้รอบทิศ ตรงหน้าอกก็สามารถยืดได้นะหมุนได้อย่างนี้เลย นี่แอโรบิกเลยครับ <laughs> เนี่ยเพราะว่ามันมันดีตรงที่ว่ามันสามารถเนี่ยที่สามารถที่จะยืดออกมาได้ขนาดนี้เนี่ยเป็นสองจังหวะมันทำให้แบบเนี่ย มันเอียงอย่างนี้ได้เลยครับเนี่ยพอเราเอียงเสร็จเราก็จับให้มันกดลงไปเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะทำท่าทางที่เราต้องการได้นะไม่ว่าจะเป็นมุมองศาไหนก็แล้วแต่นะเนี่ยโคตรดีอ่ะผมชอบมากเลยอ่ะขาก็ยกได้ปกติเลยนะนี่ขา อ่ายกได้สูงนะแล้วก็สองจังหวะเช่นกันนะไม่มีอะไรติดขัดนะเพราะไม่มีอะไรให้ติดนั่นเองนะ <laughs> สามารถบิดตรงน่องได้อย่างนี้เลยนะนี่บิดได้ครับ นี่ข้อเท้าก็จะเป็น double joint เหมือนเอ้ยเป็นจอยกลมเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาดูของแถมดีกว่าของแถมก็เช่นเคยนะมีการ์ดสวยๆให้มานะแล้วก็ มือสองข้างนะเอาไว้จับอาวุธนะเป็นมาคู่หนึ่งนี่อันนี้ก็คือ เอ่อ Venom Mix Shooter นะเป็นปืนนะครับเนี่ยอ่าแต่จะแต่ว่ามันลงสีมาได้แค่ข้างเดียวนะ <laughs> ส่วนด้านข้างนี้ไม่มีเลยนะ แล้วที่สำคัญปืนตัวนี้นี่มันสามารถอ่ามีรูไว้เสียบใยนะอันนี้คือของแถมนะเป็นเอฟเฟกต์ยิงใยเหมือนยิงใยสไปเดอร์แมนอ่ะเนี่ยแล้วก็เสียบตรงเนี้ย ปุ๊บปืนก็ยิงใยละ แล้วนี่ก็คือ Kumonos Slayer นะเนี่ยมันเป็นดาบสั้นนะแบบนี้เลย เนี่ยมีมีลายอย่างเงี้ยสีเงินกับสีมาเจนต้านะตรงข้างใน นี่แล้วสีเงินก็จะแวบแป๊บแป๊บแป๊บสะท้อนแสงนะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ป้องกันอะไรสักอย่างมั้งเนี่ยมันลงมาแค่ด้านเดียวนะเนี่ยรายละเอียดด้านนี้ไม่มีนะแต่มีอยู่ด้านนี้ด้านเดียวก็มีฐานอีกเหมือนกันครับนี่ฐานก็แถมระเบิดเหมือนกับไอ้คามาคิริโอเจอร์เลยนะเนี่ย ร้อยกว่าบาทครับนี่คือตัวรอง secret นะถือว่า สวยมากเลยอะ